เมื่อพ.ศ. 2566 ผมได้ไปที่ ตลาดบางหลวงรศ. 112 นะครับ ซึ่งอยู่ที่บริเวณทางด้านทิศตะวันตกของแม่น้ำฝั่งด้านทิศตกของแม่น้ำท่าจีน อยู่ใต้วัดไผ่ลงวัว อยู่ใต้คลองพญาบลือลงมาทางด้านทิศใต้ประมาณ 6 กิโลเมตร และเลยจากนั้นนะครับมาทางด้านทิศใต้ก็จะเป็น วัดศิลามูล วัดไผ่นาฏแล้วก็อำเภอบางเลนนะครับ อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ผมมาเริ่มที่ตรงนี้ครับวิกหนังบางหลวง นะวิกหนังก็คือ <coughs> โรงหนังนะครับ ที่ฉายภาพยนตร์โดยใช้เครื่องถ่านนะครับ ที่อาร์คกันแล้วก็มีแสงสว่าง แล้วก็มีหนังที่เป็นฟิล์มม้วนนะเป็นม้วนๆแล้วก็วิ่งผ่านหน้าทางด้านของแสงแล้วก็ปรากฏไปที่จอนะครับ ก็มีที่นั่งข้างในนะครับ ผมเคยดูสารคดีที่วิกหนังนี้นะครับเขาก็จะมีที่นั่งแล้วก็เวลาฤดูน้ำท่วมน้ำมันก็เข้ามาในโรงหนังนะครับเขาก็ห้อยขานะน้ำก็อยู่ข้างล่าง <coughs> ก็ดูหนังไปแล้วก็ตกปลาไปด้วยนะครับนี่คือวิกหนังบางหลวงวันนี้เขาไม่ได้เปิดนะครับ เราก็เลยไม่ได้โอกาสเข้าไปถ่ายเราข้างนอกนะครับ การดูหนังตามโรงหนังนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับ ช่วงที่ผมเป็นวัยรุ่นนะครับ ถ้าเราได้ดูหนังโรงนะครับในกรุงเทพเนี่ยจะลงชั้น 1 หรือชั้น 2 ก็ตามนะครับ ได้ดูหนัง เดือนละ2 ครั้งนี่ถือว่ามากแล้วนะมากแล้วนะครับนะฮะสมัยนั้นนะครับโดยมากกว่า2 เดือนครั้งหนึ่งครับ ที่ผมไปดูบ่อยๆคือโรงหนังตลาดพลูเพราะตอนนั้นผมเป็นเด็กวัดอยู่ที่วัดนวลนรดิศนะครับ <coughs> เอาละครับวิกหนังบางหลวงนะครับ จากนั้นผมก็มาถ่ายรูปบริเวณด้านหลังนะครับ ด้านหลังคือคลองบางหลวง นะครับ ตรงที่มีประชาชนกำลังมีเรือหางยาวเสื้อแดงๆอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงเข้าไปนั่นก็คือด้านหลังของวิกนะครับ วิกบางหลวงนะครับ <coughs> แล้วก็มีกระชังนี้เขาแบบเลี้ยงกบนะครับ เมื่อสมัยก่อนนะถ้าเป็นกบธรรมดานะครับเมื่อประมาณสัก20 ปีที่แล้ว กบเนี่ยนะครับ โดน อากาศเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยมันก็ตายแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ <coughs> กบพันธุ์ที่เขาเลี้ยงนั้นมันค่อนข้างจะอดทนมากเลยนะครับ มันก็เป็นพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศ แม้แต่น้ำที่มันเน่าเสียมันก็อยู่ได้นะครับ ผมพายเรือผ่านไปคลองก็น้ำสกปรกนะครับ แต่มันก็ยังอยู่ได้ อย่างคลองนี้ก็ถือว่าไม่สะอาดเท่าไหร่นะแต่ก็ยังอยู่ได้ แต่ก็ยังถือว่าดีกว่าที่ผมผ่านมานะครับ จากนั้นนะผมถ่ายไปด้านฝั่งตรงข้ามนี่คลองบางหลวงนะครับผ่านไปข้างหน้า เห็นมีสะพานนั้นครับทอดไปศาลเจ้าเดี๋ยวเราจะไป ข้างหน้านี่คือแม่น้ำท่าจีนนะครับ เราก็เดินไปนะครับเลาะข้างคลองไปข้ามสะพานตรงนี้นิดนึงไปยังที่ลานจอดรถ ที่วิกบางหลวงที่ผมเอารถไปจอดข้างหน้านะครับตรงนั้นคือวิกบางหลวงทางด้านขวามือด้านซ้ายมือนะครับแต่เราไปทางด้านขวามือนะครับเลาะไปเรื่อยๆนะครับมีตรงบริเวณนั้นมีที่จอดรถเป็นจำนวนมากเลาะไปเรื่อยๆครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นตึกแถวเป็นห้องแถวนะครับไม้กระดานสวยเลยนะครับเป็นไม้อย่างดีเลยนะครับไม้ที่มีคุณภาพมากเลยเป็นฝากระดานประตูเสียมนะครับแล้วก็มีติดบ้านเลขที่เอาไว้นะครับ แล้วเราก็มาถึง <coughs> สะพานข้ามไปยังศาลเจ้านะครับแล้วก็คือต้องข้ามคลองบางหลวง แล้วทางด้าน ข้ามไปก็เป็นศาลเจ้านะครับ จากนั้นนะครับเราก็เดินเลียบไปเรื่อยๆนะครับเราจะไม่ได้ข้ามไปทางศาลเจ้านะครับเราเลียบไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปทางแม่น้ำท่าจีนนะครับนะครับเราก็ถ่ายรูปหันหลังหันหน้าแถวนี้นะครับที่ก็เปิดเป็นร้านค้าอยู่ตอนนี้นะครับและเราก็ ข้ามไปนะครับที่บริเวณสะพาน สีเขียวนั้นนะครับตอนนี้ยืนอยู่บนสะพานก็ถ่ายภาพไปยังแม่น้ำท่าจีน <coughs> นะครับก็แนะนำนะครับสำหรับท่านที่อยากจะพายเรือนะครับแม่น้ำนี้เป็นอีกแม่น้ำหนึ่งนะครับที่น่าพายมากฝีมือระดับฝีมือนั้นระดับกลางๆอย่างผมเนี่ยนะครับพายได้เลยนะครับโดยเฉพาะฤดูน้ำหลากนะครับใส่ชูชีพให้เรียบร้อยวันหนึ่งถ้าน้ำไหลแรงๆนะท่านพายได้ถึง 60-70 กิโลเมตรเลยนะครับ แต่ก็ควรมากันหลายๆคนนะครับอย่าเหมือนผมนะครับไปคนเดียวนะครับผมพายมาตลอดเลยนะครับลำแม่น้ำนี้นะครับไปทางขวาก็จะไปทางด้านของคลองพระยาบรรลือไปทางบางสามถ้าไปทางซ้ายก็จะไปที่ผมบอกนะครับไปทางบางเลนนะครับเราเข้าไปที่ศาลเจ้านะครับก่อนจะขึ้นศาลเจ้าแล้วก็ถ่ายรูปเข้าไปในคลองแล้วจากนั้นก็ถ่ายบริเวณพื้นนะครับพื้นสะพานนะครับท่านจะได้เป็นข้อมูลในการมาเที่ยวตลาด บางหลวงรศ112นะครับนี่ก็คือศาลเจ้าแล้วผมก็ถ่ายภาพไปข้างหน้าก็จะมีเสามังกรอยู่ข้างหน้านะครับมี น้ำเต้าเผากระดาษเงินกระดาษทองตรงนั้นก็เป็นสะพานนะลงไปทางทิศใต้นะเป็นสะพานที่ข้าม มาข้ามฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งของแม่น้ำท่าจีนนะครับไม่ว่าซ้ายหรือขวาหรือตะวันตกตะวันออกมีถนนเลียบตลอดเลยนะครับเลียบไปเรื่อยเลยครับถึงบางเลนเลยถึงสามพรานเลยว่างั้นนะครับนะฮะ เอาละครับก็บรรยากาศก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับแล้วก็ตัวศาลเจ้าอยู่แล้วผมก็ถ่ายกลับเข้าไปที่สะพาน ติดสะพานเข้าไปทางด้านหน้าในคลองนะครับก็เขียนว่าโอ้คลองบางหลวงอันนี้ก็เป็นเพลงนะครับเพราะฉะนั้นบางหลวงมีหลายที่นะครับบางหลวงจุดหนึ่งก็คือบริเวณ ภาษีเจริญนะครับคลองบางกอกน้อยคลองบางกอกใหญ่นะครับตรงบางไผ่อันนี้เขามีตลาดบางหลวงคลองบางหลวงเหมือนกันนะครับบริเวณนวลนอเด็ดแถวนั้นเขาก็เรียกคลองบางหลวงเหมือนกันนะครับ <coughs> แต่คงลงเอยแล้วครับตรงนี้คือคลองบางหลวงเพราะบางหลวงบริเวณนี้นะครับในสมัย เมื่อสมัยสัก100 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับแถวนี้ก็มีความเจริญมากเลยมีเรือโดยสารรับส่งผู้โดยสารมีเรือวิ่งมาจากสุพรรณมาตามแม่น้ำท่าจีนคนก็เดินทางจากนี่เข้ากรุงเทพนะครับกรุงเทพก็มาเที่ยวแถวนี้แล้วก็ใกล้ๆกับลำพญาด้วยนะครับใกล้ๆกับคลองนราภิรมย์พอพูดถึงแล้วผมรู้สึกว่าโอ้ในอดีตมันช่างจะร่มรื่นแล้วครับน้ำท่าสะอาดผมเองก็สัมผัสได้บ้างระยะสั้นๆของชีวิตนะครับก็คือช่วงเมื่อครับ 60 ปีที่แล้วนะครับตอนนี้ผม72นะครับเอาละครับจากนั้นเราก็เดินกลับไปถ่ายภาพไปทางด้านทางแพทางด้านปากคลองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับพอลงสะพานเป็ดผมก็เลี้ยวขวาเลยนะครับเลียบไปมุ่งหน้าไปทางด้านของแม่น้ำท่าจีนนะครับ เอาละครับเลียบไปแล้วครับทางแม่น้ำท่าจีนก็เป็นตลาดสองฝั่งฟากก็ตลาดใหญ่นะครับ บางหลวงไม่ได้แค่นี้นะครับด้านในยังมีใหญ่นะครับมีวัดบางหลวงอยู่ข้างในเป็นชุมชนด้านในเป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่มากนี่เฉพาะด้านของตลาดบางหลวงในส่วนที่ติดกับแม่น้ำนะครับ เอาละครับมีร้านขายยามีร้านเสริมสวย มีร้านถ่ายเอกสารนะครับตรงไปเรื่อยๆครับพอตรงถึงจุดนี้ก็พอดีครับข้างหน้าครับก็เป็น แม่น้ำท่าจีนนะครับเราก็ลงไปที่ท่าน้ำเลยครับนะฮะวนไปที่ท่าน้ำนะครับก่อนจะลงไปแล้วก็ถ่ายภาพไปข้างหน้านิดนึงไปที่ท่าน้ำบางหลวงรศ112บ้านเก่าเล่าเตียงไม้เล่าเตียงนี่ก็คือหมายความว่าบ้าน2ชั้นขึ้นไปหลังใหญ่ๆนะครับ เป็นเล่าเตียงนะครับก็พวกนี้นะครับไม้พวกนี้ไม้แผ่นใหญ่ๆนะครับไม้แผ่นหนึ่งนี่มีบางแผ่นนะกว้างถึง50เซนติเมตรนะครับ50เซนติเมตรไม้ดำปุ๊บเลยนะครับยาวประมาณ 5-6 เมตรเลยนะครับนะครับผมก็เคยเห็นนะครับ บ้านต่างๆเหล่านี้นะครับค่อนข้างที่จะดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับนะแล้วครับจากนั้นเราก็ ถ่ายบริเวณท่าน้ำนะครับป้ายเป็ดท่าน้ำผมก็ลงไปที่ทุ่นที่โป๊ะนะครับแล้วก็มีแพอาหารถ่ายไปที่แม่น้ำอีกแล้วนะครับจุดเดิมครับไปที่สะพานที่ข้ามคลองทางด้านทิศใต้ตอนนี้ก็มาที่ปากคลองอีกมุมหนึ่งครับคลองบางหลวงอีกมุมหนึ่งครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนะฮะตรงนี้แล้วก็คราวนี้ผมก็เลยถ่ายภาพ ไปอีกท่าหนึ่งนะครับไปอีกท่าหนึ่งให้เห็นภาพท่าอีกท่าหนึ่งนะครับบริเวณนี้ก็ท่าต้องใหญ่มากเลยครับเพราะว่าเป็นที่จอดของเรือโดยสารจากสุพรรณไปสมุทรสาครนะครับและต้องจอดเสมอเลยครับที่สถานีรถไฟงิ้วลายตรงก่อนถึงนครชัยศรีตอนนี้ก็มีปลาหางแดงปลาตะเพียนทองนะครับเป็นจำนวนมากมีปลาเสือพ่นน้ำด้วยนะครับเวลาท่านรับประทานอาหารอยู่ที่นี่นะครับปลาเสือพ่นน้ำเขาจะมาว่ายข้างๆท่าน แล้วพอท่านเผลอไปนิดนะครับเรื่องนั้นเขาจะพ่นน้ำขึ้นมาหาท่านเป็นการเตือนให้ท่านโยนอาหารไปให้เขาเขาเตือนแล้วนะครับบางครั้งผมก็ไปนั่งทานอาหารอยู่ก็ตกใจว่าเฮ้ยน้ำมาจากไหนวะแต่พอเราก็มีข้อมูลตรงนี้บ้างนะครับตกใจน้ำใครฝาดมาเราก็นั่งอยู่คนเดียวนะครับ มองไปข้างล่างใช่แล้วพระเอกเขาพ่นน้ำใส่เราเพื่อจะบอกเรานะเฮ้ยให้โยนเนื้อมาให้มั่งจะกินนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สวยๆสวยๆมากนะครับตลาดอีกมากมายในประเทศไทยนะครับหลายตลาดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับก็ตกแต่งสถานที่ไว้สวยงามบริเวณด้านแม่น้ำท่าจีนอาคารหลังใหญ่ๆนะครับสูงๆนี่เขาเรียกว่าเหล่าเต็งนะครับ เอาละครับ ข้างในนั้นก็ยังมีตลอกตอกซอกซอยจัดอย่างเป็นช่องเป็นระเบียบอย่างดีเลยนะครับ เราก็มาถึงท่าน้ำอีกท่าหนึ่งครับตลาดบางหลวงเรา212บ้านเก่าจะเอาอีกจุดหนึ่งนะครับให้เห็นนะครับแต่ก็ใกล้ๆกันนะครับเป็นท่าน้ำ แล้วก็มีแพอยู่ข้างนอกครับลอยแพแพนี้ก็คงจะมีก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับบางทีมันก็ทำให้บรรยากาศมันเสียเหมือนกันนะครับ เป็นไปนั่งรับประทานอาหารคนก็เลยมองภาพวิวไม่เป็นธรรมชาติตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆเป็นเท้งหรือทุ่นสำหรับเป็นท่าเรือนี่เป็นซีเมนต์นะครับลอยน้ำได้ไอ้ฝาข้างบนที่เห็นอยู่นะฝานะครับอันนั้นไม่ใช่แท่นสำหรับให้เรารองรับเรานะครับตรงนั้นเป็นฝาเปิดเพื่อจะได้มีการ เปิดฝาเสร็จแล้วก็ลงไปตักน้ำเพราะว่าบางครั้งมันก็มีน้ำรั่วลงไปในทุ่นนี้ถ้าน้ำมากทุ่นมันก็จะจมเท้งมันก็จะจมเขาจะต้องเปิดฝาแล้วก็เอา กระป๋องนะครับเมื่อก่อนนี้มันไม่มีพลาสติกนะครับก็ใช้ไอ้นะฮะ ถาดอ่างไม้หรือกะลามะพร้าวตักใส่กระป๋องแล้วก็ยกคนบนก็ยกคนข้างล่างก็ยกส่งเข้ามาคนบนก็ยกแล้วก็เททิ้งผมก็เคยนะครับเคยไปตักข้างล่างนะครับมันเสียงมันวุ้บวุ้บวุ้บเหมือนกันนะเงียบนะครับน่ากลัวเหมือนกันนะครับ อันนี้ดอกเนี่ยเขาเรียกว่าดอกพุตานนะครับแล้วครับเราก็ถ่ายภาพไปที่แม่น้ำอีกเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็เดินขึ้นมาด้านบนเนี่ยครับเขาเรียกว่าบ้านสูงๆนี่เขาเรียกว่าเหล่าเต็งนะครับ จากนั้นเราก็พา ถ่ายภาพไปเรื่อยๆนะครับบางจุดก็เป็นอาคารใหญ่ด้านท้ายตลาดบางทีก็ปิดอยู่นะครับก็เป็นบรรยากาศเก่าๆตรงนี้ก็เป็นทางที่ออกไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายภาพไปทางแม่น้ำถ้าเรานึกเลยครับว่าท่านเวลาประมาณสัก6 โมงเช้าท่านได้พายเรือมาตามแม่น้ำ ท่าจีนนี้ไปตามทิศทางที่น้ำมาไหลลงมาทิศใต้ค่อยพายไปสัก3 คน 4 คนก็ออกกำลังกายได้รับวิตามินแสงแดดนะครับวิตามินดีนะครับ มันก็มีความสุขนะครับร่างกายก็แข็งแรงดีนะครับและเดี๋ยวนี้ผมแนะนำนะครับเอาเรือลำเล็กๆบรรทุกรถไปนะครับไปเที่ยวกันนะครับแล้วก็พายเรือแล้วก็ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาตินะครับไม่ต้องไปไกลครับนะอันนี้ก็เป็นบริเวณตลาดเป็นห้องแถวนะครับเป็นส่วนข้างในนะครับ เป็นร้านค้าแต่เดิมนั้นเป็นจำนวนมากที่ตั้งอยู่นะครับแต่ละร้านก็แต่งตกแต่งสวยงามนะครับตอนนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับเป็นที่จอดรถดัดแปลงมาจากอาคารอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ คือตลาดบางหลวงเนี่ยมันถ้าเข้าได้หลายทางนะครับเข้าทางโรงหนังก็ได้แล้วมาเข้าเลยมาอีกก็เข้าได้ครับเข้ามาทางเวียนจีนก็ได้นะครับ <coughs> ผมก็เข้ามาจากโรงหนังแล้วก็ค่อยๆถ่ายภาพไปนี่ข้าวต้มขนมข้าวต้มน้ำวุ้นนะน้ำวุ้นนี่เป็นไงฮะมีข้าวเหนียวที่ปั้นเป็นรูปเหลี่ยมๆแล้วก็เอา น้ำเชื่อมนะครับใส่ลงไปแล้วก็น้ำแข็งใสใส่นะครับ <coughs> กินทั้งหวานทั้งมันนะครับ การได้มาเที่ยวตลาดบางหลวงของคนต่างจังหวัดนั้นนะครับโอ้โหมากินข้าวต้มน้ำวุ้นนี่ชื่นอกชื่นใจกินเมื่อวานนี่ยังชื่นใจถึงวันนี้เลยนะครับ หรือว่ากินวันนี้ชื่นใจถึงเมื่อวาน <laughs> นะครับเอาละครับ ก็มีอาคารมากมายเลยนะครับแล้วหลังแต่ละหลังนั้นไม่ธรรมดาครับหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นเรือนไม้บางหลังก็มีการปรับปรุงอันนี้ยังเปิดกิจการอยู่ครับเกี่ยวกับเครื่องเหล็กนะครับมีการตีเหล็กนะครับครับ การตีเหล็กอุปกรณ์การตีเหล็กเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปนะครับเขาไม่ได้ใช้สูบไม้เขาใช้สูบพัดลมเป่านะครับไอ้โขงพัดลมเป่าถ้าอยากจะเห็น หีบตีเหล็กนะครับหีบเป่าลมตีเหล็กที่ครบสมบูรณ์เลยนะครับประมาณสัก 5-6 เวอร์ชันใบใหญ่ๆท่านเลยนะครับก็ที่พิพิธภัณฑ์มีชีวิตค่ายวิทยาศาสตร์พื้นบ้านตำบลท่าไม้อำเภอทุ่งแบนจังหวัดสมุทรสาครท่านเข้าไปใน Facebook ได้ครับผมได้ถ่ายภาพและอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับเอาละครับก็ต่อเลยนะครับอาจจะทำพันธ์เล็กน้อย แล้วก็มีทางเข้านี่ครับทางเข้าทางด้านถนนที่มันอยู่ทางด้านที่คู่ห่างออกมาจากแม่น้ำประมาณสัก100 กว่าเมตรนะครับก็จะมีป้อมตำรวจอยู่นะครับเป็นถนนทางด้านหลังถนนนี้แหละครับคือถนนที่เลียบไปกับแม่น้ำท่าจีนนะครับนะครับเราก็ถ่ายภาพเป็นจำนวนมากเลยนะครับวนไปวนมาแถวนี้ให้ท่านได้เห็นนะครับ อันนี้เรามาถึงโรงเรียนนะครับโรงเรียนนี้เข้าไปแล้วอ่ะโรงเรียนเป็นโรงเรียนจีนนะฮะเจี้ยนหัวนะครับเป็นโรงเรียนนี่นะครับขอเล่านิดนะครับว่าเรื่องโรงเรียนจีนเนี่ยนะครับเมื่อก่อนนี้ควบคุมการสอนภาษาจีนเขากลัวว่าจะเอาลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาแทรก จะต้องมีเจ้าที่ไปตรวจหลักสูตรนะครับต้องไปดูแลโรงเรียนนะครับและโรงเรียนเหล่านี้ก็ดำเนินการโดยคนจีนก็เป็นสอนภาษาจีนนะครับให้ลูกหลานที่เกิดในเมืองไทยได้เรียนหนังสือคุณพ่อผมก็ไปเรียนโรงเรียนจีนแบบนี้นะครับเอาละครับ ด้วยนะครับด้วยนอกจากเรียนโรงเรียนไทยแล้วนะครับโรงเรียนจีนแล้วก็ไปบวชพระอยู่หลายพรรษาเหมือนกันนะครับ โรงเรียนจีนเหล่านี้เมื่อทางเจ้าที่เข้าไปตรวจนะครับเขาก็จะมีการบันทึกเอาไว้ใช่ไหมครับว่าโรงเรียนนี้เรียบร้อยยังไงมีเป็นไงอ่ะเขาเขียนว่าไม่ได้บันทึกตรวจแล้วก็เขียนลงท้ายว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนก็คือโรงเรียนจีนเนี่ยมันเรียบร้อยทำอะไรเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไอ้สลับศัพท์ตัวนี้เข้ามาเลยเป็นคำแสลงเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปไงมั่งเรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> คือตายหมดคัน <laughs> เรียกว่าเจ็บหมดคันทำนองนี้นะครับมันเป็นคำแสลงจากที่มันเป็นสารพัดที่ว่ามันเป็นเรื่องที่ทางลบทางลบนะครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนหมดเลยนะครับเอาละครับนี่ก็จะเป็นโรงเรียนจีนนะครับบริเวณด้านหน้าก็มี ศาลเจ้านะครับก็เป็นอันว่าวันนี้ผมได้พาท่านมาเที่ยมชมตลาด บางหลวงรศ112ที่ตั้งอยู่บางเลนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ